สวัสดีค่ะ ใครยังพิมพ์ลำดับเป็น manual อยู่หรือเปล่า อยู่ในชีตนี้นะคะ ที่เรากรอกข้อมูลต่างๆเนี่ย แล้วเราต้องมาไล่ลำดับไปเรื่อยๆ ตามข้อมูลของเราอะค่ะ บางครั้งอาจจะเกิดความผิดพลาด เพราะว่าเราอาจจะลบข้อมูลออกไปบางอย่าง ทำให้ลำดับเราเนี่ยเคลื่อนไปหมดนะ ทำให้ข้อมูลผิดพลาด อย่างในตัวอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองลบบรรทัดหนึ่งออกไปนะคะ ลบแถวหนึ่งออกไปนะ ลบแถว 5 นิกกี้ออกไป ปุ๊บ เห็นไหมคะ ลำดับ 5 ออกไป 4 แล้วก็เป็น 6 เลย เห็นไหม มันก็จะข้ามไปเลย มันจะไม่สนใจ เราก็ต้องมาลากตรงนี้ใหม่ ถ้าเราลืมหรือว่าเราไม่เห็นตรงนี้ข้อมูลก็จะผิดพลาดได้นะคะ วิธีเรามาใช้สูตรกันดีกว่า นี่ สูตร SEQUENCE นะคะ เราลองมาใช้ดูนะคะ พิมพ์ SEQUENCE ค่ะ ถ้าเราใส่อันตัวอย่างจะลองใส่เลข 5 ดูนะคะ ก็คือเรากำหนดว่าเราต้องการ 5 แถว เขาก็จะเริ่มจาก 1 ถึง 5 ให้เราเลยเห็นไหมคะ ทีนี้จำนวนแถวเนี่ยเราต้องการเท่ากับจำนวนคอลัมน์ B ที่เราพิมพ์ เราก็ใช้สูตร count A count A เริ่มตั้งแต่ B2 ยัน B สุดท้ายเลยใช่ไหมคะ เราก็ลบ 7 ออก ก็คือคอลัมน์ B ก็คือเป็นแถวสุดท้ายของคอลัมน์ B เลย แล้วก็ใส่วงเล็บอีกทีหนึ่ง Enter ค่ะ สูตรเรียบร้อยแล้ว เราลองใส่ข้อมูลดูค่ะ ยาย่าต้องขึ้นนะ ต้องขึ้นเป็นเลข 1 ถ้าเราพิมพ์เพราะว่าเราให้เขาได้ 1 เพราะฉะนั้นลำดับก็คือ 1 เห็นไหมคะ ต่อไปพิมพ์ต่อเลย ณเดชน์ 2อันนี้คือเขาขึ้นอัตโนมัตินะ เบลล่า โป๊ป นิกกี้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสีดำก่อนนะคะ โอเค ทีนี้ถ้าเรา add ไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ เรากรอกข้อมูลเก็บ record ข้อมูลไปเรื่อยๆ ลำดับ เห็นไหมคะ มันก็จะตามมา เราไม่จำเป็นต้องไปกรอกต่อมันเลย แค่เราเพิ่มข้อมูลที่คอลัมน์ B เท่านั้น ตามที่เราใส่สูตรไว้นะ ทีนี้เราจะมาลองลบนิกกี้ออกเหมือนเดิมนะ ลำดับที่ 5 ลบลำดับที่ 5 นิกกี้ ปุ๊บ เห็นไหมคะ ข้อมูลของลำดับที่ 6 อ่ะ มันก็จะขึ้นมา แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นลำดับที่ 5 โดยอัตโนมัติ โดยที่ลำดับก็จะเรียงให้เลย ไม่ว่าเราจะลบหรือเพิ่มข้อมูลใดๆนะคะ เนี่ยมันเป็นข้อดี แต่ถามว่าข้อควรระวัง เราอย่าเผลอไปลบสูตรที่เราใส่ไว้ เราใส่สูตรไว้ที่ไหนเอ่ย สูตรไว้ที่ A2 นะคะ สูตรนี้เราใส่ไว้ที่ A2 เห็นไหมคะ ถ้าเราเผลอลบหายทั้งแถว เห็นไหมคะ ข้อควรระวังแค่นี้เองค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะ แล้วก็ติดตามคลิปหน้าว่าเราจะมีเทคอะไรมาบอกกัน อย่าลืมนำสูตรไปใช้กันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ